สกุชชี่ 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 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการสกุชชี่กับสกุชชี่กันอีกแล้วนะคะ อันนี้ของที่ทำมาจากฟองน้ำ นี่มาก มันคือไอติม นี่ไอศครีม ไอศครีมแท่ง นี่มาก แต่อันนี้เราห่อด้วยสกอตเทปจะได้ดูเงาเงา นิ่มมาก ต่อไปเค้กใบเตย ให้ทายว่าตรงหน้านี่โรยด้วยอะไร โรยด้วยหนังยางนะ หนังยาง rainbow room อะ เรนรูมอะ rainbow room อะ รูม rainbow อะนั่นแหละ เอามาตัดๆเป็นชิ้นๆ แล้วก็โรยลงไปตอนที่กาวไม่แห้ง นิ่มมากมากเลยน่ารัก ต่อไปเป็น Double Waffle Cream Strawberry นะคะ เป็นวัฟเฟิลนี่ ตรงนี้ทำจากโฟม โฟม แล้วก็โฟม เอ้ย อันนี้ทำมาจากโฟม อันนี้ทำฟองน้ำ ฟองน้ำ อันนี้ก็ทำมาจากฟองน้ำนะ ไม่นิ่มเลยอะ โดนัท ระบายสีเองนะ เอาสีชอล์กระบาย แล้วก็ห่อด้วยสกอตเทปเหมือนเดิม แต่ไม่นิ่มเลยอะ โอเค แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย